ครับสวัสดีครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมเลยครับกลับมานี่ก็หวัดดีแบบทางทหารเด้อพี่น้อง <laughs> ครับเดี๋ยวผมสิพาออกไปเบิ่งเลยครับมื้อนี้พอเพิ่นก็หว่านแหแต่ว่ามื้อนี้นี่พายุเข้าเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ฝนตกรินๆนี่เลยครับ เดี๋ยวผมสิพาขี่รถออกไปแต่นี่เลยครับไปจากหลังบ้านนี่เลยครับ พาชมบรรยากาศครับ ไป เดี๋ยวไปชมกันครับ กับบรรยากาศแบบนี้นี่ก็เอาควายออกเด้อพี่น้องตอนนี้ผมก็ให้ควายนอนอยู่ห่มเลยครับ ทีนี้ก็เอาควายออกมากินหญ้าเลยครับ พอเพิ่นก็หว่านแหเลยครับอยู่สระเว้นตกเพิ่นสิเอาไอ้ปลาตะเพียนเด้อพี่น้องรุ่นๆ สองสาม นิ้วเลยครับเพิ่นสิเอาไปใส่ปลาชะโด ไปเพื่อที่สิบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวพาขี่รถออกไปเลย ให้พี่น้องชมบรรยากาศเลยเด้อครับนี่พายุเข้าครับมื้อนี้ แง่ แง่เอ้ย ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับนี่ <laughs> นี่ครับเมื่อเช้านี่ก็มาเกี่ยวตะไคร้เด้อพี่น้องนี่ได้เพหลายเพอยู่ครับนี่ตามนิ้วตามนี่นี่ เห็นนะ มาตัดออกกับชิ้นเนียมงามๆไปสิเลยครับ นี่ ครับน้ำก็มีหลายอยู่ครับพี่น้องส่วนบรรยากาศอยู่เถียงนานี่ก็เป็นตานอนเว้นนะพี่น้องมื้อนี้นี่ ครับว่าสิขี่รถไปก็ขี่บ่ได้เลยครับ เห็นบ่ ทางนี่แฉะหมดเลยครับ ครับให้พี่น้องชมสวนไปนำเด้อ นี่เลยครับพอเพิ่นก็ใส่เบ็ดนี่เลยครับน้ำโค้งน้ำนี่เน่ครับ <laughs> เพิ่นสิเอาเหยื่อเด้อพี่น้องเอาเหยื่อไปใส่ปลาชะโด แต่บ่เห็นกินเลยไปเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อเพิ่นหว่าน บรรยากาศหนาวๆนี่เลยครับ ครับตอนนี้พ่อเพิ่นก็หว่านละมั้งนี่ หว่านไปพ่อ ได้บ่ ปลามันบ่ได้อยู่ในสระปลามันอยู่ในโค้งปลาตะเพียนหน่อยนะ ฮะ หลายบ่ เอาปลานิ่นน่ะไปใส่ ตายพอเอาปลาทับทิมไปไปใส่ ฮะ เอา
กินเบ็ดดิ
ฮะ ปลานิ่นน่ะกินเบ็ด
ปลาตะเพียน
อืมนี่เลยครับปลาทับทิมได้พี่น้องผมเลี้ยงไว้
ปลาตะเพียนน่ะหลุดสองตัวกินหมด
ครับ
ยอด
พอเสียเอาไปใส่นั่นนี่ โอ้เสียดายพอบ่ต้องเอาไปใส่ดอก
ก็ไว้ว่า
ป้าเขาอนุรักษ์ไว้ด้วยนี่ นี่ครับพอเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปใส่เบ็ดเสียดายเด้อพี่น้อง นี่โยนถิ่มเลยผม
ฟานอีกว่ะจักแหหนึ่ง
ปลานิ่นเอาไปโลดแต่ปลานี่เอาไว้เนี่ยไว้แนวมันให้มันผสมไปเรื่อยๆ
เออ ฟานอีกจักแหหนึ่งว่ะ
ปลานี่ซื้อมาแต่สุรินทร์ไปเลยเด้อพี่น้องโอ้ยจ่อย นี่ครับปลาทับทิมผมปลาก็บ่ค่อยอ้วนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดไอ้ เอาหญ้าเน่าเลยครับที่ควายกินแล้วมันเหลือ วันนี้ผมเอาไปตากแดดไว้เอ้ยเอ้ยตากแห้งไว้ วันนี้ผมสิเอามาเฮ็ดไอ้ ผสมใส่ขี้ควายเด้อขี้งัวขี้ควายเลยเด้อพี่น้องแล้วเอาใส่ผันแยง เพื่อที่สิเฮ็ดให้มันเป็นไอ้ลายแดงเด้อพี่น้องหรือเขาเรียกว่า หยังนะแพลงก์ต้นพืชน่ะ ผมสิเอามาเฮ็ดไว้สั้นเลยครับเดี๋ยวสิลองเบิ่ง ตามศาสตร์พระราชา ปลานิ่นนี่ให้พ่อเพิ่นเอาไปใส่เลยครับนี่ปลานิ่นนี่อ้วนๆว่ะฮะแม่ ปลานิ่นจะได้อ้วนเลยว่ะแม่ เออ กับปลานิ่นไม่ได้ต้นอ้วนได้อพี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้เขาทาแต่ว่าปลาปลาทับทิมนั่นบ่อ้วนเห็นบ่ ปลานิ่นนี่อ้วนทุกตัวเลยพี่น้องโอ้สวนผมนี่เขาทาว่ะครับ <laughs> มีทุกอย่างเลยพี่น้อง พอแล้วกัน กับของต้นนี้นี่กับปลูกบ่ทันได้แล้วครับเพราะว่าดินอื่นแน่ หืม มันบ่กินคันเอาใส่ห้างนะมันกินอยู่ คันเอาไปใส่แบบนั้นมันบ่กินหรอก ครับเลี้ยงปลาบ่ได้ให้เหยื่อเด้อพี่น้องปีนี้นี่แต่ว่าปลาอ้วนแต่ว่ามันบ่ใหญ่ดอกครับบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าอ้วนดีขนาด โอ้ลมแรงว่ะโห นี่ครับ โอ้จ่อย เพราะมึงนี่นี่ปลูกพริกได้เลยได้พอ ขี้ควายหลายๆนี่เอามาใส่นี่ นั่งก็ตักน้ำนี่หด อะ ป้าจึงได้อ้วนดีเด้อพ่อฮะ
โอ้ยมันกินต้นเขากินเปื่อยไม่
บ่ <laughs> นี่เลยครับ อ้วนเองเด้อพี่น้อง โอ้แต่ว่าน้ำมาไวๆนี่คือสิคักอยู่ดอกเนาะพ่อ น้ำมันมาช้าเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เดือนเดือนสิบเอ็ดแม่นบ่แม่
เลือดที่ท้องมัน
บ่
น้อย
ครับเดี๋ยวก็เดือนสิบสองแล้วพุ่นน่ะ ห้าวนะ
ยังบ่เตรียมสระเมื่อวาน
น้ำท่วมหัวบ่
โอ้ ท่วมจนมิด
บ่
วานปนินน้อย
ครับเพิ่นหวานเอาไปใส่ให้อันนี้ได้เนาะโอ้
เหยียบ
<laughs> ติดไม้ไผ่บ่
โอ้ไฟอยู่แถวคน
อ๋อ แบบก็หาอยู่หากินแบบบ้านเฮานี่แหละเด้อพี่น้อง
หน้าล่างมัน
เอาผักบุ้งหล่อมันล่ะนี่
อืมร่อง โลมายังหวานเสนี
หล่อบ่ถึกเลยนะ
โอ้ยย้อนมันกินแล้วมันปิวไปพูด
อืมบ่หล่อนี่แม่พอย่อไป
ย้อนแล้วมันสิทันเขา
คืนหนึ่งพุ่นแล้วจะมันสิเข้าปลานิลไปเสียบนี่กินแท้พอปลาโด เหลือหลายบ่
โอ้หลาย ท่านได้กินหยังพอหน่อยหมู่
อู้เบิ่งไฟว่ะ
โอ้ยไฟไหม้วะ
<laughs> โอ้ตายตายเหาะแม่นสิได้ลงบ่ ครับสระนี่ก็สั่นเลยน้องอันตรายครับลงไปนี่ นี่เลยครับน้ำผมนี่ ปีหน้านี่บ่อึดใช้เลยเลยเนาะพ่อ ปลูกข้าวโพดนี่คักเลยแหละ อู้เบิ่งไฟเหาะ <laughs> ไฟติดแหเลยเนาะแตกบุ้มๆอยู่นี่
ตั้มตั้ม
อู้ <laughs> เอา ตามบ่ ฮะ
โอ้
อู้เดี๋ยวรอลุ้นได้อเนาะ
ปลาปวดนะ
ปลามันอยู่ในคลองมันไปกินในเศษหญ้าเน่าหญ้านี่ หาได้ลุ้นครับ
มีโฟโต้ยัง
โอ้
โอ้ได้
โอ้ คักคักคัก เอา นั่นละ
ตัวนี้แล้วไปเสียบเบ็ด
โอ
เอ้อปลาจีน
ปลาจีน
ยัง
บ่แม่นปลาจีนวัวพอเสียดายมันเอาปล่อยไว้
ปล่อยกัน
อืม ปลานิลไปใส่เขาว่ามันกินดีคือกัน
เอาตะเพียนก็เลย
เฮ้ยเบิ่งแม่เบิ่งปลานิลว่ะแม่ไม่ได้ต้นอ้วนเลยโอ้เขาทาว่ะ
เอาปล่อยมาเนี่ยเอาปล่อยวันนี้
นี่เลยครับ <laughs> ตอนนี้นี่ปลานี่ซื้อมาแต่สุรินทร์เลยครับเพิ่นแถมให้เนาะแม่ปลานี่ ผมไปไปต่อพรบรถผมก็ไปซื้อมาปลาสองปีเลยนี่ โอ้ปีหนึ่งขวบปีวินี่แหละ ตัวเท่านี้แหละเพราะปลาบ่ได้กินเหยื่อ
อืม
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดมื้อนี้แหละเอาเฟืองเอา
เอามันโยนใส่ลง มันละว่าคือใส่เหงื่อ
โอ้ยลำใจเงี้ย
ปล่อยคืน
เอ้ยโยนลง
โยนลุง
บ่น้ำมันเน่าไป คิดแบบนี้มันเป็นแพลงก์ตอนพืช
จะได้สิลง
เป๋วนี่แหละ ใส่ในคลองของคุณน่ะ เบิ่งว่าอ้วนแฮงว่ะอู้ มันนี่รุ่นลูกมันบ่พอ
อืม
ก็ไปหากินน้ำของ
นี่แหละครับอ้วนแฮงเด้อพี่น้อง ถ้าว่าน้ำเต็มนาคือสิคักอยู่ดอกเนาะ
อืม
เพื่อไปใส่น้ำได้บ่นี่ พ่อพ่อก็พายเหือมาแต่พุ่นไหม
อ้าวพายมาแต่ไสก็เหือจวดอยู่
บ่พอดีเลยเดี๋ยวมื้อแลงไปใส่น้ำ
ดึงพอบุ้งออกตัวนี้นอนลงสระ
มื้ออื่นกลับสวยๆเอา
ไปสวยสิหอดง่ายบ่
อ๋อ
อันนี้แห้งยาวเป็นนี่ไว้ว่าเอามาล้าง
ฮะมันบ่กินหรอก ถ้าสิปลูกผักบุ้งขายไหมแม่คือเด้
จะได้ปลูกข้าวโพดง่ายบ่
ไอ้ อาจจะพี่น้องได้ยินเสียงบ่เด้อนี่มึงลมไหมบึ้มบึ้มบึ้มอยู่นี่ เพิ่นก็ลิ่นๆนี่แหละครับ
มือ
ฝนทุกมื้อคือว่าแหละโอ้ปลางามคักเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ถ้าว่าน้ำเต็มนานี่โอ้ ปลานี่ผมปลาผมสิใหญ่ไวอยู่ครับถ้าว่าน้ำมันเต็มนาเต็มนี่ แต่ว่าตัวนี้มันก็หากินอยู่ในคลองนี่แหละครับ คลองผมก็ทางนี้สิเลิกไปฝั่งพุ่นก็สิตื้น กับมันพังแหน่หยังแหน่ก็ซ่ามันเด้อพี่น้องมันก็ปลามันก็ได้กินได้พวก หญ้าเน่านี่แหละครับหญ้าเน่าแหน่ หยังแหน่มันก็อ้วนแบบที่พี่น้องเห็นเลยครับ ครับปลาผมนี่ครับถึงปลาคอปลาดุกเด้อพี่น้องพอเพิ่นใส่เบ็ดได้เพิ่นก็เอามาปล่อยไว้นี่เลยครับ ปีหน้านี่ผมว่าสิเฮ็ดหม้องนี้นี่สิเอาพวกเกาะเด้อพี่น้องเอาเกาะเอามาเอาเกาะมาปลูกไว้ให้มันขยายพันธุ์ งานนี้สิเฮ็ดให้มันเป็นหนองครับ เป็นหนองเพื่อที่สิเฮ็ดเหมือนอันนี้เด้อพี่น้องคือหนองตามป่าตามนี้เลยครับต่อไปก็สิเอาพวก ต้นบักกะดันหรือว่าอุ่มอิหยังนี่แหละหามาปลูกครับ ปลูกให้มันเป็นคือหนองน้ำ พ่อแล้วนะพ่อ ฮะพ่อ พ่อแล้วบ่ โอ้ เป็นพ่อแล้วเด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจังใดก็ขอฝากพี่น้องเลยครับกดติดตามครับช่องครัวบ้านผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ครับเดี๋ยวก็รอเบิ่งเลยครับคลิปตอนแรกนี่เลยครับสิไปใส่เบ็ดเพียก เหยื่อไอ้ลูกปลานิ่นเลยครับเหยื่อปลานิ่นใส่เอาปลาชะโดครับ อ่ะเดี๋ยวเราติดตามเลยครับผลงานมื้อแลงนี่เดี๋ยวสิพาไปใส่ ส่วนยามก็สิยามมื้ออื่นเช้าเลยครับอ่ะเดี๋ยวโผล่กันได้อพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องครับครับบ๊ายบายครับผม
ยังไปเบิ่งแต่ไกล
อ่าไม่คือ